เอาอยู่ดนตรีอาจารย์ถาม
สำหรับวันนี้ก็วันที่ 22 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2568 อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว สำหรับวันนี้ก็เดินทางมาสู่ช่วง ใกล้ถึงวันสุดท้ายแล้ว ใกล้มือขอนเข้ามาละเด้อเมื่อเอิญนี่ก็สิได้อำลาพาจากกันแล้ว บ่ได้ยินเสียงก็ต่อไปสิบ่ได้มีเด้อเสียงพระเทศในป่า ในวัด เสียง สวดมนต์สาธยายนี่สิบ่ได้มีเนาะต้องรออีกปีหน้ามันนะปี 69นั่นแหละค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งขณะนี้ก็ทางคณะสงฆ์ก็ได้เตรียมตัวออก แปรแถวออกรับบิณฑบาต ต้อนรับศรัทธาสายศรัทธาญาติโยม มาจากต่างที่ต่างถิ่นบ้านใกล้เรือนเคียงในเขตตำบล คำบงอำเภอห้วยผึ้งของเราเนี่ย ก็ได้เดินทางมาตลอดสายศรัทธาก็หลั่งไหลมา วันนี้ก็ ดูหนาตา ก็เตรียม ของนะคุณโยมเตรียมของก็ยืนตามที่นั่นแหละแนวถนนนั่นแหละก็เตรียมเหมือนเดิมคุณโยมบาตรแรกใส่ปัจจัยแก้วสารพัดนึกเพื่อจะไปแปรสภาพเป็นเครื่องใช้ต่างๆในการอำนวยความสะดวกในงานของเรานี่แหละคุณโยม เพราะว่า จัดมาหลายปีคุณโยมทางวัดทางคณะกรรมการท่านก็ไม่ได้จัดหาได้อะไรมากมายคุณโยม จัดเพื่อที่จะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีรักษาเสริมไว้ เป็นบุญเป็นกุศลให้กับลูกให้หลานนั่นแหละคุณโยม เหมือนหลวงตาสมบูรณ์ท่านพูดว่าบุญบั้งไฟเขาก็มีแล้ว บุญกินบุญเล่นบุญอะไรเขาก็มีแล้วเขามีเป็นประเพณีของเขาเราก็พยายามรักษาไว้คุณโยม รักษาไว้ ช่วงที่เป็นบุญเป็นกุศลประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีถ้าไม่รักษาไว้มันก็นับวันยิ่งห่างหายไป ขนบธรรมเนียมวิถีพุทธชาวพุทธของเราที่อยู่เห็นกัน ตื่นขึ้นมาเช้าตื่นขึ้นมาเรียกกันลุกปลุกกันตื่นขึ้นมาทำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรเนี่ยมันก็จะเลือน ลายหายไปถ้าเราไม่ช่วยกันรักษารุ่นลูกรุ่นหลานก็มันจะรู้จักจะรับขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นต่างชนต่างชาติเดี๋ยวนี้ทุกวันเด็กทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวากันคุณโยมก็เป็นที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่า ไม่ว่าสิ่งใดเนี่ยในศาสนาหรือว่าอะไรเนี่ยอาชีพอะไรต้องมีคนสืบทอดเหมือนกันถ้าเราไม่มีลูกหลานสืบทอดสิ่งที่เราทำไว้เป็น แบบเป็นอย่างมันก็หายไปเพราะฉะนั้นเรื่องงานประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณโยมงานกินศีลกินธรรมเราจงช่วยกันรักษาไว้ ให้ยึดมั่นสู่ ให้ตกสู่ลูกสู่หลานเราเป็นสิ่งที่ดีถ้าไม่งั้นก็ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าความเชื่ออื่นศรัทธาอื่นจะเข้ามามันก็จะเปลี่ยนแปลงสังคมเราไป ลูกหลานชาวพุทธเราก็จะไม่รู้จัก ว่าการทำบุญทำทานเป็นอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็พยายามผลักดันให้ลูกทำเป็นแบบอย่างทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสเป็นตัวอย่างที่ดีจนลูกจนหลานตื่นขึ้นมาฝึกหัดขัดเกลาเขาคนโยมตั้งแต่ตอนแรกนี่แหละ คนที่เราไปจะได้พึ่งพาอาศัยเราล้มหายตายจากไปปลูกฝังเขาไว้เขานึกถึงเราตอนที่มีชีวิตอยู่นึกถึงบุญคุณของเราตายไปโอ้ใส่บุญใส่บาตรหยาดน้ำตักบุญตักบาตรไปให้พ่อให้แม่แต่ถ้าเราไม่ฝึกไว้ตั้งแต่ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ก็สูญเปล่าคนโยมเด็กติดตื่นสายเล่นแต่ในจอโทรศัพท์ไม่รู้จักทำบุญทำทาน ตายไปเราก็ไม่หวังอะไรคุณโยมเนี่ยถ้าไม่มีสติปัญญา <coughs> ก็ ย่นย่อมาสู่วันสุดท้ายแล้วคุณโยมพรุ่งนี้ก็วันที่ 23บรรยากาศอย่างนี้ก็จะเลือนลางหายไป ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติก็ต้องขออนุโมทนาบุญคุณโยมประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับพรุ่งนี้เป็นบุญสุดท้ายท้ายสุดแล้วบุญก่อนๆบุญแก่นๆแล้วผู้ใดอยากมาเอากับมาเด้อชวน เรียกกันลุกปลุกกันตื่นเรียกพี่เรียกน้องเรียกวงศาคณาญาติเพื่อนบ้านมีเท่าไรก็บอกชักชวนกันมาคุณโยมมาทำบุญทำทานให้เราทำแล้วไปไหนก็ทำได้เกิดแก่จิตแก่ใจกับผู้ทำนั่นแหละคุณโยม ไม่ได้ไปไหน บุญกุศลมันก็ สะสมอยู่ในจิตสะสมอยู่ในใจของเรานั่นแหละคุณโยม ทานที่เราทำให้เป็นเหมือนเสบียง เป็นเหมือนอุปกรณ์เป็นเหมือนยานพาหนะที่จะนำพาให้เราสู่ ภพใหม่ภพภูมิใหม่ เพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยก็ไม้ใกล้ฝั่งอายุอานามก็เยอะแล้วคุณโยม เวลาที่เราจะล้มหายตายไปจากมันก็นับวันนับวันขึ้นมาความแก่ความเกิดความเจ็บความตายเนี่ยภัยทั้งหลายนี่เผารนจิตใจเราไว้ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เราอย่าไปฝากอะไรไว้กับใครกับลูกกับหลาน กับความหวังกับผู้อื่นช่วงเรามีชีวิตอยู่มีกำลังวังชาเรี่ยวแรงต้องตื่นขึ้นมาประกอบไว้คุณโยมอย่างน้อยทำแล้วเราก็เหมือนกับสะสมเงินนะสะสมเงินทองไว้เหมือนที่เราอยู่ในโลกนี้แหละมีเงินมีทองมันก็อยู่สุขสบายไปอยู่ที่ประเทศไหนตำบลไหนอำเภอไหนมันก็สุขสบายเงินนั้นก็จะส่งผลให้เราใช้ไม่ขัดสนไม่เดือดร้อนไม่ลำบากก็เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันคุณโยมบุญกุศลที่เราได้ทำนี่ก็เป็นบุญติดตัวติดใจเราไปเหมือนกับสะสมเงินสะสมข้ามภพข้ามภูมิไปเพราะฉะนั้นเหลืออีกวันสุดท้ายนะคุณโยมอีก พรุ่งนี้เนี่ย23แล้วก็จะได้อำลาพระจากจะเป็นการ สิ้นสุดในงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวิเวกแห่งนี้ ก็ต้องรอกันอีก เป็นปีคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วก็เหลืออีกวันหนึ่งถ้าใคร อยากได้บุญกุศลก็เรียนเชิญเจริญพร <coughs> ในวันสุดท้ายก็ได้คุณโยมนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดคุณโยมธรรมะเล็กๆน้อยๆปฏิสันถานพูดต้อนรับให้กับญาติโยมผู้มาร่วมบุญเนี่ย ให้เกิดความปิติความยินดีความอิ่มเอิบความสบายอกสบายใจในการมาทำบุญใน ที่วัดป่าวิเวกแห่งนี้อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาบุญคุณโยมตั้งแต่วันแรกมาตั้งแต่วันที่ 17 18 นี่แหละเปิดงานมาก็ได้รับความสนับสนุนตั้งแต่คณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำอบต.หรือว่าจะเป็นเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนัน แต่ละหมู่เราเนี่ยของหมู่บ้านคำบงเราเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านคณะกรรมการก็ได้รับความสนับสนุนได้ดีมาตลอดแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพที่มาร่วมตั้งแต่เป็น เจ้าภาพ น้ำปานะข้าวต้มแล้วก็ภัตตาหารต่างๆในการเสียสละทรัพย์กำลังกายกำลังใจมาสนับสนุนงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวิเวกนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีอาตมาภาพก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดก็ขออ้างอิงถึง คุณของพระรัตนตรัยอ้างอิงถึงคุณงามความดีทั้งหลายและสิ่งที่เราได้ประกอบกันมาจะ ประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยส่งผลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยบุญกุศลแล้วก็ขอความปรารถนาทั้งหลายทั้งมวลนั้นที่อยู่ในจิตในใจของทุกท่านจงพลันสำเร็จจงพลันจำสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกท่านทุกประการเทอญต่อไปก็จะขอยุติเสียงไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุสาธุสาธุ